เฮ้ย เกือบหัวเด้งนะเมื่อกี้น่ะ โอ้ เว้ยเอ้ย เว้ยเอ้ย
เม็ดเดียวอีกแล้วเหรอ
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ตอนเนี้ยผมมีเพชรแค่ สามสิบ เพชรเองนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้ทุกคนดูนะครับผมกับเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม เราไปสมัคร Username นะครับ ถ้าใครขี้เกียจสมัครก็มีล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ ง่ายๆเลยครับผม พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เติมเงินนะครับผม แล้วก็แจ้งโอน to Wallet นะครับ นี่ครับ การโอน to Wallet นะครับ เราแค่เอาเบอร์สีเขียวนี้นะครับ ไปโอนในแอป True Money Wallet นะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับ ไปแล้วครับผม ก็สุ่มเพชร Free Fire ครั้งละสิบเครดิตนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับ ไปแล้วครับ ครั้งแรกครับ เฮ้บ ดูครับว่าจะได้อะไรครับ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย เย็ดเค ครั้งเดียวออกพันเพชร เกิน เว็บนี้เกิน เกิน เกินไปเปล่าวะ ผมว่าบั๊ก ผมว่าน่าจะบั๊ก ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองครับ เฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ครั้งที่สองก็ออกอีกแล้วอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าเว็บนี้ได้บั๊ก ต่อครับ ต่อเลยครับผม ต่อครับ ยาวปืดเลยครับ ยาวปืดปืดเลยครับ ยาวปืดปืดเลยครับ เฮ้บ เฮ้บ เนี่ย สุ่มสามครั้งออกสามรอบติด เย็ดเค เกินไปเปล่าวะ ผมตอนนี้ผมก็คุ้มแล้ว แต่ผม ผมโลภไง ผมเอาอีกครับ ผมเอาอีก ไปครับ เฮ้บ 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 เนี่ยครับ อื้อหือ เหมือนหลอกให้เราดีใจสามที แต่ไม่เป็นไรครับ ผมดีใจแบบก็ชิลครับ ผมก็ได้มาสามรอบแล้วครับ เกินไปเปล่าวะ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ เฮ้บ เนี่ย ดูดิ เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าวะ ออกอีกแล้ว เออ ก็ถ้าเราสุ่มได้แล้วเราก็ไปดูที่ของรางวัลนะครับผม นี่ครับ เนี่ยผมเพิ่งมาสุ่มเลยนะ แต่ผมได้โอ้โหโคตรเอา เนี่ย ยู ไอ ดี ผมนะ ก็ถ้าสุ่มได้เพชรนะครับ ก็รอประมาณ สักพักหนึ่งครับผม แล้วก็เดี๋ยวเพชรก็จะเข้าเองอัตโนมัติเลยนะครับผม
นี่นะครับ หลังจากที่เรารอมาแป๊บหนึ่งนะครับ เพชรของผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เพชรนะครับ ก็ผมฝากเว็บ ยี่สิบสี่ Store ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาตบไอเด็กโง่ไอเด็กสถุนไอเด็กนรก
คุณเฮีย
ไอเด็กโง่คูดกันนะครับผม
โคตรเฮีย
เจ็ดศูนย์แน่นอนคือมึงโดนกูอะ
<coughs> ไอโบโดนผมเจ็ดศูนย์ครับวันเนี้ย
มึงนั่นแหละโดนกูแพ้แพ้ทำไง
มึงกันเนี่ย ไม่แพ้ทำไงหรอก
แพ้แพ้อมขี้ไหมอมขี้ อมขี้หมาไหมฮะ
ถ้าผมแพ้ไอโบไอโบไอโบอมขี้มาบ้วนใส่หน้าผมเลยครับ เสิร์ชรีเสิร์ช
ไม่แต่ถ้าโดนเม็ดเดียวก็ไม่ต้องร้องนะ
ไม่มีอ่ะ
กูให้เม็ดเดียวจริง
มาดิมา
กูไม่ให้เยอะ
เออมาดิ
กูให้แค่เม็ดเดียว
เออเออมาดิ
<coughs> ต่อให้ด้วยใส่แว่นด้วยกูอะ แว่นดำด้วย
ตาบอดเลย แตกแล้วน่ะเฮ้ย เฮ้ยกู เอ๊บเอ๊บไป
เหลี่ยม
หวานกูหวานกูแล้วน่ะ อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะหวานกูแล้วน่ะ ทำอะไรทำทำอะไรอะไร เอาเอาไว้
เฮ้ยเกือบแตกนะเกือบแตกนะ
เฮ้ยอะไรอะไรครับอะไรครับไม่มีอ่ะ แป้งแป้ง
เฮ้ยมันยิงสองเม็ดอ่ะ
อะไร เอาใจจะยิงว่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มึงจะหลบไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงนี่ไงโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เม็ดเดียวเลยเหรอ
เหี้ยเอ้ย
จะอัดตัวแหละ ปืนไรปืนไร
ครับก่อนไม่ก่อน
เมื่อกี้เม็ดเดียวจริงๆไม่มีเหลืองเลยเมื่อกี้ ครับ
เออเจอเนี่ย
โอเคโอเค
อะไรโอ้ย
เอ้ยก็มองนิดเดียวเอง
มองจอไม่หยุดเลยเฮ้ย
ไม่ก็จะดูไงว่าเล่นทางไหนไง
มันเป็นอะไรมองจอไม่หยุด เอ้าโอ้ย
เมื่อกี้หน้าแหกเลยเหรอคุณ
ไอ้เหี้ย
หน้าแหกเลยเหรอ
เจอ
ปืนอะไร
จัด
ปืนอะไร
สองสองนัด
ได้
เจอ เหี้ยฟุกจัดเลยอ่ะ
ไม่มีอะฟุกฟุกอะน้ำมันวันเขายิงกัน
เฮ้ย อ้าว
ต่อให้หมามันเกมนึงมึงเข้าใจไหมว่ากูต่อให้แค่นั้นแหละ ไม่ได้เอาจริงเลยเมื่อกี้เนี่ยคือแบบโดดไปก็ยิงไม่โดนเฉยๆก็ต่อให้มึงคุด
เอ้า
อย่าเหอะคุดกูต่อให้คุดต่อให้หมามันสมเพศหมาแค่นั้นเองคุดคุด มือสั่นนั่นน่ะ เฮ้ย
มือสั่น อะไรน่ะ โอ้ยมันอะไร
เฮ้ยมันเป้าไม่ล็อกวะ
เฮ้ย มือสั่นไง
มือสั่นนั่นน่ะคุด
มือสั่นไงเฮ้ย เฮ้ย เกือบหัวเด้งนะเมื่อกี้น่ะ โอ้ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย
เม็ดเดียวอีกแล้วเหรอมันทำไมมันชอบโดนเม็ดเดียวเลยวะมัน
ไอวอลดิตีวอลดิวอลหมดว่ะ
โอ้ยกูสมเพชมันเลย
ไอวอลหมดไอวอลหมด
โอ้ มันโอ้ขอทานออนไลน์ไม่พอยังโอ้ย
เฮ้ย
มันแม่งลายตาชิบหายเลยเฮีย
วอลวอลมา
มา เฮ้ยต้องไม่ล็อก
โอ้โหโหเฮ้ยหัวไม่ตายวะ
ร้องร้องร้องแค่เหลืองอ่อย
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายหมอ หมอมีคนจะตายหมอ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะจะตรงจะตายไม่มีอ่ะ
เจ็บมากเจ็บหนักเลยรู้วะ
เกาะกูพังเนี่ยไอ้กูยิงอ่ะเนี่ย โอ๊ย เนี่ยเฮ้ยกูยิงอะไรของกูเนี่ยกูยิงเป้าไม่ล็อกอะไรมั่วหมดเลยเนี่ย ไม่มีอ่ะมือทรงมือสั่นอ่ะ มามึงมามึงมา เฮ้ย
เฮ้ย เอา
มึงจะแอคเพื่อมึงแอคทำไม มึงมา เอ็ม พี กูไหม
มาดิมา
เอ็ม พี ยิงหัวนะยิงหัวนะ
ได้เลย
แต่ เอ็ม พี กูเห็นมึงอัดแต่ตัวไว้ฮะกูไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่ไว้
ตัวอะไรครับแดงเถือก มาดิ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 
อัดตัว เอ็ม พี ให้กูอัดแต่ตัว
ตัวอะไรครับเนี่ยอะไรอัดตัวอีกแล้วโอ้โห
ก็ยิงให้เม็ดเดียวเองอ่ะ
เอออัดตัวเนี่ยจะตายหาแล้วเนี่ย
โดนหัวนะโดนหัวนะเม็ดนึงนะ
หัวห้าเลย
ดุ้งนั่นน่ะดุ้งนั่นน่ะมึงดุ้งนั่นน่ะ มีดุ้งนั่นน่ะกูดูทรงน่ะ
ยาหมดว่ะ
ไม่มีอะยาหมดอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งพันแค่กล่องเดียวอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมหัวก็ไม่เหลี่ยมนะหัวก็ไม่เหลี่ยมนะแต่ในเกมมันยังจะเหลี่ยมอีกมันจะเหลี่ยมมาทำไมวะ
ขอยาหน่อยดิ อะไรหวันเหรอมาดิมาดิมาดิมา เฮ้ยมาดิขอเรียกขอเจอจริงมาดิ
ไม่น่าจริงว่ะ
เนี่ยยิงหัวไปแล้วดูดิ
เฮ้ยมันจะเฮ้ยมันจะเล่นอบหลบเล่นแอบทำไมวะ
อะไรหลบอะไรเราไม่แหกตาดูล่ะ ว้าว หัวแตก
ไอ้เหี้ยฟุกชิบหายฟุกจัดฟุกจัดจัด กูละสมไปให้มันจะมันจะเอาฟุกไปทางไหนวะฮะ มันยิงแบบดีๆไม่เป็นเลยมันจะเล่นเอาฟุกเอาอะไรอย่างเดียวเลย อะไรอะไรกูดอะไร
มา หลบเลยดูดูดู
เฮ้ยมันไม่โผล่ทีวะ
โอ้แล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
โอ้โดโดโดจะตายจะตายจะตายอุ้ยอุ้ย
ไม่มีอ่ะ
อุ้ย
ไม่มีอ่ะ
จะตายนะนั่นน่ะ
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยเกาะกูพังไอ้เหี้ยเกินไปว่ะ
อะไรครับ
อาจจะตัวกูอย่างเดียวเลยว่ะ
อัดตัวตัวไหนอัดตัวไหน
มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ
มามาดิครับ
โผล่ดิมึงโผล่ดิ
โผล่แล้วเนี่ย
โผล่ดิ โผล่ดิ
โอ้ย
โผล่ดิ อ้าม
อะไรวะ
แดงฉานเลยนะเมื่อกี้แบบจูบฟันเลยนะจูบฟันเลยนะ จูบแก้วเลยนะคุณ
เฉ ย ไม่เป็นไรเสือยิงลิงหยอกไก่ไปก่อนแล้วกัน ทำมา
มึงมึงเล็งอะไรมึงเล็งอะไร
เลงอะไรไม่ได้เลง
มึงเล็งอะไร
เลงอะไร
มึงเล็งอะไรเมื่อกี้มึงเล็งอะไร
เลงอะไรไม่ได้เลงครับ
อ๋อโอเคโอเค แค่นิดเดียว
ไม่ได้เลงครับผม
มามาไม่อยากจะไม่อยากจะอ้างเท่าไหร่ก็ก็มาเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เย้ย
อันนี้รูปเมื่อกี้ไม่ได้จะอะไรนะแต่เมื่อกี้ฟุกจริงเมื่อกี้กูสะบัดแล้วจออยู่ดีมึงก็ตายกูงงเหมือนกันว่าตายได้ไง
เย้ย
หน้าสามร้อย ห้าสามแล้วนะกู จะชนะแล้วเหรอเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย เฮ้ย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ย
หนักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นเกียร์ไหนไอ้สัตว์
อะไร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 
เฮ้ย เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
เฮ้ยมึงอะไรกันวะฮะมึงเอาไง
อะไรครับ
เอาไงวะ
วัดเกี่ยววัดเจอครับ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเจอแต่เหลี่ยมอีกแล้วเมื่อวานนี้เจ๊โจก็เหลี่ยม
เอ้ยขอโทษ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 เกมนี้เอาจริง
โดนอัดตัวเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ
มามาเกมนี้อัดหัวอัดหัว เอ็ม พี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  เป็นหรือเปล่า
อยู่ไหนอ่ะออกมาดิ
นี่แหละ อันนั้นน่าอันนั้นน่าเล่น เอ็ม พี เป็นหรือเปล่า
ทำอะไรอ่ะไม่เข้าสักทีอ่ะ
ไม่ก็เข้าอยู่เนี่ยกูไม่เห็นหรอ
โดนกูให้มันเดียว
เม็ดเดียว
มึงป้ายรถเมล์วะเนี่ย
อะไร ผมกระโดดอยู่คุณไม่เห็นหรอ
โอ้ ไม่มีอะกระโดดอะเมื่อกี้กระโดดไปโหยืนยืนรอเลยอะ
ยืนรอตรงไหนครับมันไม่มีหรอกครับมันไม่มีหรอกครับ
นึกว่าป้ายรถเมล์ฮะ ป้ายรถเมล์ชัดๆ
ไม่เป็นไรเราไปดูล่ะ
เฮ้ยมันเอาโดนแต่ตัววะเฮ้ย
ไม่คุณมือสั่นน่ะ เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะคุณมือสั่นน่ะ
โดนแต่เหลี่ยมโดนแต่เชิงไงแห่ชีวิตเนี้ย
น่ะเห็นไหมล่ะน่ะ น่ะคุณมือสั่นน่ะ
ชีวิตนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละเจอแต่เหลี่ยม
อะไร
หัวมันก็ไม่ได้เหลี่ยมนะแต่ว่าในเกมทำไมในเกมมันเหลี่ยมจังกูก็งงเหมือนกัน
เอ้า ก็ผมปืนคุณแบบปืนลูดยิงหัวคุณที่ทำยังไงปืนลูดยิงเม็ดนึงแล้วก็สับเป็นหมัดหรือยังไง
ได้
นั่นน่ะมือสั่นน่ะแล้วนั่นน่ะเอออะไรอ่ะอะไร
นึกว่าไอ้บอ
อะไรอ่ะ
นึกว่าไอ้บอนึกว่าไอ้บอ
เฮ้ย ไอวอเหรอไอวอเหรอ
โทษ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 ไอ้แค่
ไอวอไอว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 อ อะไร อะไร
กูโดนเหลี่ยมไอ้เหี้ยโดนแต่เหลี่ยม
นอนแล้วว่ะ นอนแล้วว่ะเฮ้ย
ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมชิบหาย
ง่วงนอนว่ะ
ไอ้เหี้ยอัดแต่ตัวกูโอ้ย
ง่วงนอนอ่ะโอ้ยนอนดีกว่า
ไปไหนก็ไปเลย ไอ้เหี้ยอัดแต่ตัว เกินไปว่ะแค่โดนแต่อัดตัวเมื่อวานก็โดนไอ้เหี้ยโจวันนี้ก็ไอ้นี่อีกโอ้ ชีวิตเนาะชีวิตโอ้ยโดนแต่อัดตัวตาย โอเคครับทุกคนก็นี่แหละครับอีวอตก็เป็นแบบนี้กันแหละครับผมหนึ่งหนึ่งมันก็ไม่ได้เชิงตึงอะไรกันนะครับอัดตัวกันครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ยิงหัวครับผม
อะไร
ยิงหัวครับ
อัดตัวไอเวน อัดแต่ตัว
ชนะแล้วครับผม
อัดแต่ตัวอ่ะมึงเปิดดิมึงยิงหัวเท่าไหร่ ยิงหัวน่าจะน่าจะสี่นะสามน่าจะอัดตัวดูทรงแล้วจริง
ยิงหัวเจ็ดครับ
ๆร้องยิงหัวเจ็ดไอ้เหี้ยสังหารก็ไปแล้วแปด ร้อง โดนแต่อัดตัวช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะโอเคคนดูเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แหมแฮ่ก็หนึ่งหนึ่งกับมันได้ดูแล้วนะครับไอ้คุณมันก็อย่างนี้แหละครับผมอัดแต่ตัวนะครับไม่มีหรอกยิงงงยิงหัวที่มันยิงหัวได้นะหนึ่งหนึ่งอ่ะมันฟุก ไปละคนดูบ๊ายบายเจอกัน